สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลช่วงเช้าๆสายๆแบบนี้นะครับโอ้โหเมื่อคืนนะฮะเอ็มบัปเป้กับเมสซี่เนี่ยฮะโอ้โหหูกันอีกแล้วนะครับ เอ็มบัปเป้เบิ้ลครับผมเมสซี่จ่าย1ครับเปแอสเชทุบโมนาโกสกอร์ง่ายเกินคาดนะครับผม ปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยนั่งจ่าฝูงสบายครับแม้เกมนี้เจอคู่แข่งที่น่าจะสร้างปัญหาทว่าครับเมสซี่และเอ็มบัปเป้เนี่ยช่วยกันยิงและจ่ายนะครับอัดโมนาโกไม่ยากครับ2-0ในการแข่งขันศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสคืนวันอาทิตย์ที่12ธันวาคมที่ผ่านมานะก็คือเมื่อคืน มาที่สนามปาร์คเดแพรงครับผมศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเนี่ยคืนวันอาทิตย์ที่12ธันวาคมปารีสแซงต์แชร์แมงครับผลงานในลีกถือว่าสะดุดระยะหลังครับเสมอ2เกมติด มาริซิโอ โปเชติโน่เนี่ยวางแผนเกมรุกครับเมสซี่เอ็มบัปเป้ดิมาเรียนะครับเปิดรังรับโมนาโกที่อันดับกลางตารางนะผมโควัชเนี่ยมั่นหมายครับซิลชัยในเกมนี้นะผมเบนเยแดยิงสู้นะผม ทีมเยือนครับผมวินเฮตั้งแต่2นาทีแรกครับผมเวราติเนี่ยครองบอลนานนะครับถูกดิยอฟเนี่ยลากมาทำชิ่งกับเบนเยแดครับตบคืนให้เจ้าตัวซัดในเขตโทษครับบอลชนเสานะครับกระดอนเข้าซองดอนนารุม่าครับที่ล้มตัวรับไว้ได้นะครับ ซีดีเบ้นะผมสกัดบอลจากเท้าอังเคิลดิมาเรียจังหวะแรกครับทว่าช็อต2ตามจิ้มครับบอลดันทำฟาวใส่แข้งเจ้าถิ่นครับกรรมการเช็ค VR พร้อมมอบจุดโทษให้คิเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยสังหารสกอร์เฮเลยนะฮะโอ้โหจ่าฝูงลีกน้ำหอมเนี่ยนำ1-0ครับนาทีที่11โมนาโกครับผมบุกบ้างครับนาทีที่24ครับโฟฟาน่าใจบอลทะลุช่องไปที่เบนเยแดนครับแต่หนีแนวรับเจ้าบ้านครับดวลเดี่ยวแต่ซัดไม่ผ่านนายทวารครับของเปเชวิ่งออกมาขวางทันนะครับ เป็นเลโอเนลเมสซี่บ้างครับผมล้วงบอลกลางสนามลากขึ้นมาถึงวงกลมกรอบเขตโทษครับดีดออกซ้ายให้เอ็มบัปเป้ครับซัดบอลแหวกซุกตะข่ายครับผมด้านขวาอย่างสวยงามนาทีที่45ปิดครึ่งแรกเนี่ยปารีสแซงต์แชร์แมงครับทิ้งห่างแล้วนะครับ 2-0 เข้าครึ่งหลังเนี่ยทีมเยือนลุยตั้งแต่นาทีที่47ครับผมโกโลวินเนี่ยหวดบอลเรียดนอกกรอบนะครับบอลทิศทางตรงประตูแต่เจอดอนนารุม่าเนี่ยล้มตัวตะคุบไม่มีพลาดนะครับ แมตช์เดินสู้นะฮะ20นาทีสุดท้ายเนี่ยเมสซี่เล่นบอลเร็วนะฝากให้เอ็มบัปเป้ครับไหลคืนมาที่เจ้าตัวลองซัดในเขตโทษครับผมฉีกหาเสา2ด้านซ้ายบอลหลุดออกแบบหน้าเป็นสกอร์ของสตาร์ฟ้าขาวมากๆนะครับ จบที่เมสซี่ครับผมโชว์ป่วนแนวรับคู่แข่งครับอย่างมาริปานเนี่ยจนล้มหัวขมับเลยนะครับก่อนอดีตดาวเตะบาซ่าหลุดมาด้านซ้ายครับในเขตโทษดีดบอลหนีอเล็กซานเดอร์ครับผมนูเบลที่ยืนปิดมุมน่าเสียดายบอลกลิ้งออกข้างกรอบประตูอีกฝั่งครับนาทีที่80จบเกมนะฮะปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยชนะโมนาโก2-0ครับนั่งจ่าฝูงทิ้งห่างคู่แข่งอันดับ2เนี่ยอย่างมาร์เซย์เนี่ยถึง13แต้มครับแต่แข่งมากกว่า1นัดโอ้โหถือว่าฟอร์มแจ่มมากๆนะครับสำหรับเมสซี่และเอ็มบัปเป้นะผมคู่หูที่ลงตัวจริงๆนะเมื่อคืนก็คิดว่าเจอโมนาโกนี่จะเป็นงานหินนะครับแต่เมื่อคืนโอ้โหเชือดนิ่มๆเลยนะครับสำหรับปารีสแซงต์แชร์แมง โอ้โหขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงสายๆแบบนี้ครับสวัสดีครับ